อืมฮัลโหลครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ เห็นผมอยู่หน้าจออย่างนี้ฮะคงคิดว่าผมไม่มาเล่นเกมครับ วันนี้เราจะมา cast เกมกันนะผม ก็อย่างที่เห็นครับเน็ตผมหลุดฮะ <laughs> ใครที่รู้แล้วนี่ก็ <laughs> ก็ถือก็ ตอนคุณรู้คุณคงคุณคงเกิดอาการแบบผมว่าเชี่ยทำไมกูไม่เคยรู้ เนี่ยครับ Google Chrome ฮะ นี่คือ Google Chrome ฮะ แล้วก็ เวลาเน็ตหลุดเขาก็จะมีรูปไดโนเสาร์มาให้เราใช่ไหมฮะ เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าเน็ตมึงอะอยู่ในยุคโบราณยุคไดโนเสาร์จริงๆมันไม่ใช่นะเว้ยมันเป็นเกมนะผมแล้ววันนี้เราก็จะมา cast กันให้ดูนะครับผม <laughs> มาดูเลยกด spacebar เพื่อเล่นครับ <laughs> จุดประสงค์มีไว้เพื่ออะไรเขาบอกว่าเอาไว้ใช้เล่นแก้เบื่อตอนรอเน็ตติด <laughs> มีนับสกอร์ตอนครบร้อยทุกครั้งอะแบบตึ้งมันจะเตือนเรา ไอ้เหี้ยตาย เล่นไป high score ตอนนี้อยู่ที่สองร้อยหนึ่งครับคุณผู้ชม ทำไมกูกากอย่างนี้อ่ะเชี่ย โอ้ย cast เกมครับผม แน่นอนนะ ดูพี่ไดโนเสาร์แกกระโดด แปดบิตจริงๆอ่ะ โคตรคลาสสิกอ่ะ คลาสสิกจัดอ่ะ ตอนนี้ครับผมจะทำลายสกอร์ตัวเองสองร้อยนี่ทำลายแล้วเอ้ยมันเริ่มพอครบร้อยมันจะเริ่มเร็วขึ้นนะคุณรู้สึกไหม มันจะเริ่มเร็วขึ้นอ่ะจะเริ่มเร็วขึ้นอีกระดับนึงละจะดึง เออมันเริ่มเร็วขึ้นจริงว่ะดูดิเออมันเริ่มเร็วขึ้นเริ่มเร็วขึ้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ย สี่ร้อยแน่นอน สัตว์ อืมเร็วขึ้นกว่าก่อนอีกโอ้ยสัตว์เดี๋ยวแล้ว โอ้โหต้นกระบองเพชรหรือเหี้ยอะไรเนี่ยขึ้นทุกขึ้นทุกสิบเมตรเลยไอ้สัตว์เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ ไอ้อะอ๋อตายแล้วครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่แคสเกมได้จบสั้นที่สุดนะก็ขอจบกันไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ